การทำน้ำมะกรูดไล่แมลงก็คือการนำของเหลือใช้ที่มีอยู่ในสวนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่ามะกรูดเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการที่มีน้ำมันหอมระเหยในบริเวณผิวเปลือกด้านนอก แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำซึ่งจะมีฤทธิ์เป็นกรดตัวนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการไล่แมลงสำหรับคนที่ทำการปลูกผักหรือปลูกพืชต่างๆนะครับสำหรับวิธีการทำเราจะทำการผ่ามะกรูดก่อนเพื่อที่จะนำไปบีบเอาน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหย การบีบเราควรที่จะบีบในน้ำใช้มือจุ่มลงไปเลย สำหรับมะกรูดที่จะนำมาใช้นะครับ ควรจะเป็นมะกรูดแก่ หรือจะเป็นมะกรูดสุกก็ได้ เราไม่ควรใช้มะกรูดอ่อนนะครับ เพราะว่าตัวน้ำของมะกรูดที่เราจะนำมาใช้คุณสมบัติของความเป็นกรดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี มาดูลักษณะของน้ำที่ได้จากการบีบมะกรูดในน้ำตัวนี้จะมีลักษณะของน้ำมันที่อยู่ด้านบนของผิวน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำมันหอมระเหย สามารถที่จะเกาะติดกับพืชเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการไล่แมลงได้ดี สูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องหมักสามารถนำไปใช้งานได้เลย ถือว่าเป็นสารอินทรีย์ใช้ในการทำการเกษตร เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน ลดการพึ่งพาสารเคมีได้อีกส่วนหนึ่ง ท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำและก็ใช้งานได้สำหรับสูตรการใช้มะกรูดไล่แมลงสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำมะกรูดไล่แมลงนะครับ การทำน้ำมะกรูดไล่แมลงก็คือการนำของเหลือใช้ที่มีอยู่ในสวนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่ามะกรูดเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการที่มีน้ำมันหอมระเหยในบริเวณผิวเปลือกด้านนอก แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำซึ่งจะมีฤทธิ์เป็นกรดตัวนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการไล่แมลงสำหรับคนที่ทำการปลูกผักหรือปลูกพืชต่างๆ ซึ่งในการทำสารไล่แมลงในครั้งนี้นะครับเราจะอาศัยคุณสมบัติทั้งสองอย่างที่มีอยู่ในผลมะกรูดอยู่แล้ว มาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อที่จะใช้ในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ สำหรับวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกเลยที่สำคัญก็คือมะกรูด เราเตรียมมา 10 ลูก จากนั้นเราก็จะเตรียมส่วนที่เป็นน้ำมะกรูด 10 ลูก ต่อน้ำ5 ลิตร ก็คือน้ำ1 ลิตร ใช้มะกรูด 2 ลูกก็พอ สำหรับน้ำที่เราจะใช้นะครับ เราควรที่จะเป็นน้ำสะอาดสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีแค่มีด สำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกหลังจากที่เราเตรียมน้ำมา 5 ลิตรเรียบร้อย เราจะทำการผ่ามะกรูดก่อนเพื่อที่จะนำไปบีบเอาน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหย โดยปกติแล้วนะครับ น้ำมะกรูดถ้าอยู่ในช่วงแก่จัดหรือสุกจะมีน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีความเป็นกรด แล้วก็จะได้ปริมาณที่เยอะขึ้นสำหรับการบีบเราควรที่จะบีบในน้ำนะครับ ก็คือใช้มือจุ่มลงไปเลย เพื่อไม่ให้น้ำมันหอมระเหยในบริเวณเปลือกของเขาเนี่ยกระจายไปทั่ว เพราะว่าเราจะอาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยด้วย สำหรับมะกรูดที่จะนำมาใช้นะครับ ควรจะเป็นมะกรูดแก่ หรือจะเป็นมะกรูดสุกก็ได้ เราไม่ควรใช้มะกรูดอ่อนนะครับ เพราะว่าตัวน้ำของมะกรูดที่เราจะนำมาใช้คุณสมบัติของความเป็นกรดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีครับหลังจากที่เราบีบน้ำมะกรูดใส่ในน้ำเสร็จเรียบร้อย เราสามารถนำไปใช้งานได้เลย ก่อนที่จะนำไปใช้งานมาดูลักษณะของน้ำที่ได้จากการบีบมะกรูดในน้ำตัวนี้จะมีลักษณะของน้ำมันที่อยู่ด้านบนของผิวน้ำตัวนี้จะเป็นน้ำมันหอมระเหย สามารถที่จะเกาะติดกับพืชเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการไล่แมลงได้ดี สูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องหมักเพราะว่าจะอาศัยคุณสมบัติของมะกรูด อาศัยคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหยและความเป็นกรดสามารถนำไปใช้งานได้เลย เพราะว่าคุณสมบัติของสาร2อย่างนี้สามารถที่จะไล่แมลงได้เลย ซึ่งในการทำน้ำมะกรูดไล่แมลงนะครับใครที่ต้องการใช้เยอะหรือว่ามีมะกรูดเยอะก็สามารถที่จะทำในปริมาณที่มากขึ้นได้โดยการเทียบอัตราส่วนคือมะกรูด2ลูกต่อน้ำ1ลิตรครับหลังจากที่เราเทน้ำมะกรูดใส่ในถังฉีดพ่นแล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย โดยการใช้งานเราจะนำมาฉีดพ่นกับพืชผักสวนครัวต่างๆของเราที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะรับประทานตัวนี้จะสามารถฉีดพ่นได้ ทุกสัปดาห์แล้วก็ในการฉีดพ่นเราก็ควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มพยายามให้โดนทุกส่วน ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการฉีดพ่นนะครับควรที่จะเป็นช่วงเย็นเพราะว่าพวกแมลงต่างๆเนี่ยเขาจะออกมาหาอาหารช่วงเย็นสำหรับการใช้งานกับพืชนะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักที่เราทานใบทานผลเราสามารถใช้ได้หมดเลยสูตรนี้จะสามารถที่จะไล่แมลงได้ทุกชนิดเพราะว่าอาศัยกลิ่นของมะกรูดแล้วก็ความเป็นกรดของน้ำมะกรูดด้วยอย่างเช่นพวกแมลงปีกแข็งเขาจะไม่ชอบกลิ่นของมะกรูดกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะเข้าไปทำลายส่วนพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยก็ไม่ชอบในเรื่องของความเป็นกรดอยู่แล้วตัวนี้สามารถที่จะไล่แมลงได้ดีเลย เมื่อเราใช้งานเป็นประจำสูตรนี้เนี่ยจะทำให้แมลงจำได้และเขาจะไม่มารบกวนพืชผักของเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าท่านมีมะกรูดอยู่ในสวนอยู่แล้วท่านไม่รู้จะนำไปทำอะไรก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นสารไล่แมลงเพื่อที่จะใช้ในการดูแลพืชผักต่างๆให้มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงได้เนื่องจากว่าในมะกรูดจะมีส่วนที่เป็นน้ำของมะกรูดมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับสามารถที่จะไล่แมลงได้ดีโดยเฉพาะในกลุ่มของเพลี้ยเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราจะรู้ว่าการอาศัยกรดที่เกิดจากผลไม้คือผลไม้รสเปรี้ยวเรานำมาหมักแล้วเราสามารถที่จะไล่และกำจัดพวกเพลี้ยต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนจะเป็นเพลี้ยน้ำตาลตัวนี้เราสามารถที่จะอาศัยคุณสมบัติที่เป็นกรดในมะกรูดในการไล่และกำจัดได้ส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยที่อยู่บริเวณผิวของเปลือกมะกรูดตัวนี้จะมีกลิ่นหอมซึ่งพวกแมลงต่างๆจะไม่ค่อยชอบโดยเฉพาะ พวกแมลงปีกแข็งแมลงที่กินใบตอนกลางคืนถ้าเกิดเราไปฉีดพ่นมันจะทำให้เกิดกลิ่นพวกนี้ขึ้นมานะครับแมลงก็จะไม่ไปวางไข่ไม่ไปรบกวนพืชผักที่เราปลูกสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรแล้วก็สามารถที่จะนำมาทำแล้วก็ใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องผ่านการหมักถือว่าเป็นสารอินทรีย์ใช้ในการทำการเกษตรเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดการพึ่งพาสารเคมีได้อีกส่วนหนึ่งท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานได้สำหรับสูตรการใช้มะกรูดไล่แมลงสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ